สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเจ้ามวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับศึกเจ้ามวยไทยแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบ เที่ยง ยี่สิบ นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง สาม ในเวลาเที่ยง ยี่สิบ ให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ชมได้เชียร์ได้ลุ้นกัน นะครับส่วนแฟนมวยท่านใดอยากลุ้นอยากเชียร์นะครับศึกเจ้ามวยไทยและมวยไทยรายการอื่นๆทุกวันทุกช่องทุกเวทีครับ ไปลุ้นไปเชียร์ได้กับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาจากสนามเปิดในเวทีให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกัน ทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกก็ไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดคู่แรกศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างประตักทองคำซินบีมวยไทยเจอกันกับหยกเพชรชออาจารบุญในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ประตักทองคำนะครับนักมวยจากจังหวัดตรังซ้อมซินบีมวยไทยอายุ สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นประเภทฝีมือครบเครื่องวงนอกได้วงในดีนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดนะครับเจ็ดไฟหลังชนะรวดล่าสุดชนะคะแนน เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าในศึกมวยไทยพันธมิตร ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อย หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ส่วนหยกเพชรนะครับ นักมวยจากหนองบัวลำพูซ้อมที่ลูกนาลีส่วนอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นมวยขวาประเภทเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินขวาคอล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีมีขึ้นตลอดมีหมัดมีศอกสลับล่าสุดชนะน็อกยกสามนฤนาถกาแฟวัวชนในศึกมวยไทยพันธมิตร สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อยที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์คู่นี้ผู้ชนะนะครับคาดว่าจะเป็นประตักทองคำซินบีมวยไทยน้ำหนักนี้สบายๆคู่ชกค่อนข้างบีบนิดนึงนะครับ แล้วก็คู่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์พระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยเจอกันกับยอดโอทีสอบุญมีฤทธิ์นะครับ พระจันทร์ขาวนักมวยจากอุบลอายุ สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยสิบห้าซ้อมเอนนี่มวยไทยเป็นมวยเข่าเดินเตะขวาต่อยขวารุนแรงวงในคีบคอและตีเหนียวแทงยัดไส้แรงหมัดศอกอันตรายล่าสุดชนะน็อกยกสามปราบไพลีสอสว่างยิมในศึกมวยไทยพันธมิตร เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ส่วนยอดโอทีสอบุญมิฤทธิ์นักมวยจากนครศรีธรรมราชซ้อมสอบุญมิฤทธิ์อายุ สิบเก้าสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเป็นมวยถนัดขวาประเภทบู๊ดุดันเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวารุนแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดดีนะครับวงในมีกดแขนแทงเข่าสู้หน้าเสือสภาพแวดล้อมดีล่าสุดแพ้คะแนนบักโนวาบางแสนไฟขับในศึกมวยไทยพันธมิตร สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ คู่นี้ผู้ชนะคาดว่าจะเป็นพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยนะครับกำลังสดกำลังแรงกำลังมั่นใจจะชนะยอดโอทีสอบุญมีฤทธิ์ครับและก็คู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยของแสนพลสอสมหมายเจ้าของแชมป์เจอกันกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยผู้ท้าชิง แสนพลนักมวยอุบลอายุ ยี่สิบเก้า สูง ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซ้อมสสมัยเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่อง มีทั้งวงนอกมีทั้งวงในนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดี หมัดคมศอกคม ฟอร์มสดชนะมาต่อเนื่องหลายไฟและล่าสุดชนะคะแนนอเล็กซิสบางเทามวยไทยในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ส่วนกฤษณะดาวเด่นมวยไทย นักมวยจอมเก๋าจากนครศรีธรรมราชสมดาวเด่นมวยไทยอายุ ยี่สิบห้า สูง ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่ บูดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาวงในขวางหน้าแทงล็อกลัดเด้งตีดี มีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้คะแนนแอนตราคาเซมในศึกวันลุมพินี แล้วก็ชนะคะแนนก้องไกลสอสมัยในศึกมวยไทยพลองใหม่ คู่นี้ผู้ชนะมองไปที่แสนคมแสนพลสอสมหมายนะครับกระดูกประสบการณ์สูงหลักเหลี่ยมฝีมือดีจะชนะกฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับ ปิดท้ายกันที่คู่สี่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ลำพูนชัยแก้วสนวิทย์เจอกันกับสองชาติสีโอปอลำพูนชัยนักมวยจากลำพูนซ้อมที่โรงเรียนนายสิบทหารบกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อายุ ยี่สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นมวยขวา ประเภทบูดุดันเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงสู้ดีมีฮึดตลอดหายไปนานเพิ่งกลับมาต่อยเอาไว้เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ในศึกมวยไทยรองใหม่วันนั้นแพ้คะแนนให้กับศรีวิชัยสบุญมิลิตนะครับ คู่ชกครับสองชาติสีโอปอนักมวยกัมพูชาสองไพ่มวยสีโอปออายุ ยี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นประเภทมวยเข่าบูดุดันนะครับเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแรงนะครับสู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกรมประกันในศึกมวยไทยพรองใหม่แล้วก็ชนะน็อกยกสี่สลันบองสอทรงธรรมในศึกเจ้ามวยไทยคู่นี้ผู้ชนะมองไปที่สองชาติสีโอปอนะครับมีรายการต่อเนื่องต่อยตลอดจะชนะลำบุญชัยสบุญมิลิต และมวยชอบมวยคัดศึกเจ้ามวยไทยนะครับชอบไปที่ประตักทองคำซินบีมวยไทยแล้วก็แสนพลสอสมหมายครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืม กดติดตามด้วยขอบคุณครับ